มาขายมันครับพี่น้อง เบิ่งครับ นี่คือลานมันครับ ได้จักบาท มันวันนี้ครับ 1.85 บวก 5 ยิ้ม กำลังเอาขึ้นครับ กำลังขึ้นถ้ำครับ บ่เคยขึ้น ถอยขึ้นแล้วครับ ถอยขึ้นแล้วครับ เบิ่งเพิ่นสิดำ ไปสิดำมันครับ ดำได้เบิ่งก่อน บ่ เพิ่นสิดำให้เบิ่งดอกแม่ เบิ่งเขาสิดำให้ บ่เข้าใจกัน
เจ้าคือบ่เปิดฝารถ
เดี๋ยวเขาสิบอกเปิดบ่แม่นติ มันก็สิไหลลงเองตั๊ว แม่นบ่
เปิดฝาท้ายนั่นแม่
มันก็สิไหลลงหั่นตั๊ว ถ้าเปิดเขาเอามาเทพี้แหม เพราะสิ เขาสิล็อกล้อไว้หั่นตั๊ว เออเนาะ ดีเนาะ <laughs> แล้วรถอีแต๊กเขาเฮ็ดจั่งใดบัดนี้ แม่เคยมาขายบ่แม่ เทื่อแรกติ เทื่อแรกมาขายมันติ เอาเบิ่งเขาสิปั๊มลงจั่งใด เออ เป็นรถจั่งว่า แล้วเขาสิดำจั่งว่า อันเด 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 เขาลองดำเด มีคนนั่งขับอันเด เขาบ่ได้เฮ็ดดอกนั่นแหละ ลองดำครับ ครับ โอ้ ลงแบบนี้นี่เอง เขาบ่ได้เฮ็ดหยังยาก แล้วเขาก็สิแล่นไปได้บัดน่ะ เดินหน้า ต้องเดินหน้าละ นั่น อีหลี ส่ำ <laughs> รถไอ้ดำตัวเนี่ย บ่ได้เฮ็ดหยังยากเลยนะ โอ้ <laughs> ดีแท้วะ บ่ผ่าออกก่อนแหม อ๋อแหม ครับเพิ่นก็ดำกันครับโอ้ง่ายสะดวกสบาย
โอ้ยสับมันเฮ็ดหยัง มันม่วน
อ๋อมันก็สิไหลลงเลย
ขึ้นเกียร์
ฮะ แกหนึ่งมันคาอยู่นั่นเด้ เออสิเคลียร์ลงหั่นตั่วไปเคลียร์ออกแกนั่นก็เบิดตั่ว มื้อนี้เขาเอาสิรถมาเกรดตั่วบัดน่ะ
อีกน้ำคือบ่ขวมเลย
ดำลงเสร็จแล้ว
เซาซื้อเยอะแยะเด้เพิ่นเป็นเพิ่นเปิด
เจ้าใหญ่มั้ง เสร็จแล้ว เสร็จขับรถลงบัดน่ะ นาน <laughs> เสร็จแล้ว ได้ส่ำนั้นล่ะมันเจ้าแม่ มีสองกองครับนี่มื้อนี้มีส่ำนี้ตัวเนี่ย มันจะมีคนมาขายกะเพราตัวเนี่ย สองกอง
ของใหญ่เติบอยู่
ของใหญ่กว่าเฮาอยู่
อันนี้ของ
หัวเขาคือทรงใหญ่กว่าเฮาอยู่อะ
ก็คือว่าบักจกเคลียร์ออกพ่อใหญ่
ลืม
น้ำมันลงหมด
ถ้าเบิ่งว่าสิได้เงินจักบาท ปานนี้เขาสิแล่นมาสั่งอีกรอบแม่นบ่ สั่งรถเก่าแล้วเนาะ แล่นมาสั่งเราบ่นะ โอ้ล่ะแล่นลงเลย <laughs> เราบ่ย้านติแม่เราย้านติแต่เก่า
ย่านหยังสันแม่นมันไป
เดี๋ยวนี่ถามมาสั่งเนาะ
มาสั่งรถอีกแล้วกัน
ถามมาสั่งรถติแม่ จักบาท
เข้า
ฮะ
ที่กันเหรอ
เดี๋ยวเขาก็สิเกรดนั่นเดี๋ยวเขาก็สิไปเกรดออกเห็นบ่ เขาก็สิไปเกรดออก เขาก็สิไปเกรดรถบัดนะเห็นไหมเรียนรถมาเกรดอีก เขาก็เกรดมาไว้กองเดียวกัน ชั่งน้ำหนักครับข้างหลัง 1,600 ตันหนึ่ง เจ้าตันหนึ่ง เจ้าต้องไปเอาอันนั้นพ่อ
พาซ้อน
เออว่าสอนเจ้านะ
อะไรไม่ตัวหลังอยู่ ลงงานอยู่
ง่ายแล้วเนาะว่าง่ายยังเด้ สาลงง่ายๆหนึ่ง
ก็ซื้อบ่ซื้อบ่อัน
ลงมาเลยคนบ่ละ
โอ้เขาบ่ลงยากดอกเขาก็มีวิธีเนาะ
ถ้าบอก มาอะ
เพิ่นแม่รถออกจากนี้แม่
เดี๋ยวบอกมาเป็นคนที่คนหาเรา คน
เข้าใจ
ลงงาน
แม่ก็ยิ้ม <laughs> ตลกติ ตลกติเจ้าคือขับขึ้นนะเป็น
กูว่ากูก็อยากหัวนะรถหอขึ้น
ผมเคยขึ้นเฮียเนาะ โอ้ได้ของหลายเลยวะเนาะ
รถหอขึ้นเลย
ได้ว่าพักครัวเลยวะ คือว่ากินหลายที่นี่
วันนี้เราลายแก้ใส่รถเดินนั่นมาแต่ได้
เขาขึ้นบ่ได้รถตอนนั้นน่ะ นี่บ่ได้
แต่ว่าได้พันตัวไหน
ได้1,800
เอ้ยยังว่าพันพอตัน
เอาตันบ่ได้ยักบาท ได้ยักบาทเนาะเขาว่าเบิ่ง
เขาหรอก
ได้ยักบาท
300
โอ้1,300เท่าใด1,300เท่าใดเอามาเบิ่งไปเบิ่ง
300
เอาบ่ นี่นะครับขายมัน 1,300เท่าใดนะ769 กิโล 1,307 บาทนะครับเงินมื้อนี้ครับผม เสร็จแล้วครับคลิปนี้ขอตัวเพียงเท่านี้ครับคลิปหน้าพอกันไหมครับพี่น้องครับผมเดี๋ยวไปขุดมันอีกรอบหนึ่งก็แล้ว ครับผม